Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ประกอบการวันหยุดหรือ Weekend Entrepreneur นะครับ ยังคงอยู่กับหนังสือชื่อว่า Instant Millionaires เศรษฐีชั่วพริบตานะครับ เขียนโดยคุณแม็กซ์กันเทอร์นะครับ ก็เล่ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ว่าหยิบหนังสือเล่มนี้มาเพราะว่าตามชื่อมันดึงดูดนะ Instant มันพริบตาเลยปกติอยากเป็นเศรษฐีมันต้องใช้เวลาใช่ไหมอันนี้บอกว่าเป็นเร็วนะครับ แต่ว่าคอนเซปต์ในหนังสือก็เล่าให้ฟัง ในสัปดาห์ที่แล้วไปแล้วนะครับว่ามันไม่ได้เร็วแบบข้ามวันหรอกจริงๆแล้วมันก็คือใช้เวลาแหละเป็นปีๆแหละ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าโอ้ต้องเก็บเงิน 20-30 ปีจนเกษียณแล้วรวยมันไม่ใช่มาแนวนั้นนะครับ ก็เป็นระยะเวลาจะ 2 ปี 3 ปีหรือ 1 ปีอะไรแบบนี้นะ ก็เล่า มาตลอดนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยแต่งครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปี 1973 นะครับ ก็เกือบ 50 ปีแล้วนะครับ 49 ปีแล้ว คราวนี้จริงๆรีวิวไปเกือบจบแล้ว แต่ว่ามันมีท้ายบทนะครับ จะเรียกว่าท้ายเล่มนะ เขาพูดถึงเทรนด์ ของธุรกิจที่น่าจะมาแรงในอนาคต คราวนี้มัน 1973 อ่ะ นึกภาพออกไหมครับ ผมไม่รู้ว่าเขามีการ revise หรือว่ามีการปรับปรุงมาตลอดยังไงไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันน่าสนใจตรงที่เราลองมาดูกันซิว่าแต่ก่อนคนในอดีตเนี่ย อดีตก็คือ 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยเขาคิดว่าธุรกิจอะไรจะมาแรงแล้วมันเป็นจริงอย่างที่เขาคิดไหม และ เผื่อต่อยอดสำหรับเป็นผู้ประกอบการวันหยุดบางธุรกิจเนี่ยมันอาจจะยังไม่แรงก็ได้นะ แต่ว่าเผื่อเป็นไอเดียด้วยที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่แค่น่าสนใจอย่างเดียวนะครับ เผื่อท่านลองคิดดูว่าเฮ้ยอันนี้เราลองไปทำดูดีไหมอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ อันแรกเนี่ยแบตเตอรี่ที่เล็กลงและมีกำลังมากขึ้น จริงๆแบตเตอรี่เนี่ยอยู่กับเรามาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วในยุค 1973 เมื่อเกือบ 50 ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ทำนายไว้ว่า ต่อไปเนี่ยไอ้เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยจะมีความสำคัญ มันจะต้องมีขนาดเล็กลงและมีกำลังมากขึ้น อันเนี้ยผมว่าเขาทายแม่น แล้วมันเป็นจริงนะครับ มันเป็นจริง เพราะว่าเอาไม่ต้องอะไรไกลนะ เอาแค่ โทรศัพท์มือถือเราก็ได้ ซึ่งแต่ตอน 73 ไม่มีแม้กระทั่งมือถือแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าโทรศัพท์มันนิดเดียวเลยแบตมันก็ไม่ใช่ก้อนใหญ่โตมโหฬารเนาะ มันเล็กลงแล้วมันมีพลังมากขึ้นจริงๆนะครับ เราคิดถึงรถยนต์ไฟฟ้าตอนนี้ ซึ่งเขาก็กำลังพัฒนาแบตเตอรี่กันเต็มที่นะครับว่าถ้าแบตมันอยู่ได้ยาวนานเนี่ยมันก็จะขับรถได้สะดวก ซึ่งตอนนี้ก็ทำได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะ ผมจำได้ว่าชาร์จทีก็วิ่งกันได้หลายร้อยกิโลเลย สำหรับผมเนี่ยไอ้ตรงนี้จะเป็น Key Success Factor ที่จะทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนจากรถขับที่ใช้น้ำมันมาเป็นรถใช้แบต เพราะว่าตอนนี้ปั๊มที่มันเติมแบตเตอรี่เนี่ยมันยังมีน้อยนะครับ หาแทบไม่เจอ แต่ถ้าเกิดมันใช้ได้ทีเป็นหลายร้อยกิโลเนี่ยนะวันหนึ่งเราขับรถเนี่ยมันไม่ถึงอยู่แล้ว โดยทั่วไปยกเว้นคนจะไปขับไปเชียงใหม่ไปอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเอาเป็นแบบปกติธรรมดาเนี่ยไม่ถึงอยู่แล้วล่ะ คราวนี้ไม่ถึงเนี่ยกลับมาบ้านเราก็ชาร์จได้ไง นะครับ เพราะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้เขาทำนายได้ถูกนะครับ อันที่ 2 การฉายภาพยนตร์ในบ้านที่สะดวกขึ้น คือจริงๆเขามีรายละเอียดนะครับ เขาบอกว่า เหมือนกับหาวิธีในการฉายภาพยนตร์ที่จะแบบแทนที่จะไปดูหนังในโรงอ่ะจะทำยังไงให้มันมีแบบ ประมาณว่า ดูในบ้านแบบสะดวกสะดวกแต่ว่าใช้ได้กับคล้ายๆดูในโรงอ่ะ ไม่เหมือนกับที่เขาฝันไว้ซะทีเดียวนะ ยุคปัจจุบันเรานึกถึง Netflix นึกถึง HBO นะครับ Disney มันเป็นสตรีมมิ่งละ ตอนยุคนั้นไม่มีสตรีมมิ่งแน่นอนนะครับ จะบอกว่าเขาถูกระดับหนึ่งก็ใช่ คือคนเนี่ยเริ่มที่จะมาดูหนังผ่านไอ้พวก อุปกรณ์อย่างเช่น iPad อย่างเงี้ยมากขึ้น ผมดู Netflix เนี่ยผมก็ดูผ่าน iPad นะ อย่างเงี้ย แต่เขาไม่ได้พูดถึง iPad นะครับ เขาบอกต้องเป็นราคาไม่แพง แล้วก็เหมือนกับฉายภาพยนตร์ ในบ้านได้ ซึ่งจริงหลายบ้านก็มี home theater นะ ก็เกิดขึ้นจริงๆอ่ะ แต่ว่าอันที่มันแพร่หลายจริงๆกับเป็นสกรีน หรือใครดูผ่านทีวี ก็มีเยอะนะครับ แต่ผมดูผ่าน iPad นะครับ อันที่ 3 วิธีนำแร่เงินกลับมาใช้ด้วยต้นทุนถูก เขาบอกว่าโลกเราขาดแคลนแร่เงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำยังไงให้มันกลับมาใช้ อันนี้ผมเรียนตรงๆว่าผมไม่ได้มีความรู้แล้วก็ไม่ได้ติดตามว่าปัจจุบันเนี่ย มันมีการนำเอาแร่เงินกลับมาใช้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าสิ่งที่เขายกตัวอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตอนนี้ไม่เกิดขึ้นแล้วก็คือว่าเขาบอกมีแร่เงินจำนวนมหาศาลตกค้างอยู่ในฟิล์มถ่ายรูป แล้วเขาบอกมันมีกระบวนการเนี่ยจะดึงแร่เงินกลับมาในรูปของแร่เงินบริสุทธิ์ซึ่งมีต้นทุนสูงจะทำยังไง ที่ผมกำลังจะบอกคือฟิล์มถ่ายรูปมันไม่ได้ถูกใช้ต่อไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันยังคุ้มค่าอยู่หรือไม่หรือว่าขาดแคลนอย่างไรในปัจจุบันนะครับ แต่สังเกตทั้ง3อันนะแบตเตอรี่ที่เล็กลง การฉายภาพยนตร์ในบ้านที่สะดวกขึ้น หรือว่าการนำแร่เงินเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ความเป็นผู้ประกอบการวันหยุดของเราเนะมันเป็นอุตสาหกรรมหนักซะส่วนใหญ่นะครับ มาอันที่ 4 เขาบอกว่าอุปกรณ์การเขียนแบบใหม่ครับ เขาบอกว่าต่อไปนี่คือเมื่อ 50 ปีที่แล้วนะเขาบอกต่อไปเนี่ยแทนที่จะใช้หมึกเนี่ย เราอาจจะใช้แสงหรือความร้อนทำให้เกิดรอยไหม้บนกระดาษ หรือเปลี่ยนคุณสมบัติทางเคมีของกระดาษทำให้เกิดรอยขึ้นมาได้ ไม่เกิดนะ หรือถ้ามันเกิดมันก็เป็นกลุ่มเล็กๆ ตอนนี้เรายังใช้หมึกกันอยู่เลยครับ ปากกาเมื่อ 50 ปีที่แล้วหน้าตายังไง ปัจจุบันก็เท่าที่ผมทราบนะด้วยความรู้แบบ เอาเป็นในฐานะผู้บริโภคเนี่ยผมไม่เห็นพัฒนาการของปากกาสักเท่าไหร่ แต่มันยังใช้งานของมันได้ดีอยู่นะครับ เขาบอกว่าทำไมเขาถึงว่ามันจะเป็นอุปกรณ์การเขียนแบบใหม่ เพราะว่ามันจะได้ไม่เปื้อนหมึกนะครับ แล้วก็ไม่เปื้อนเสื้อผ้า แล้วก็กระบวนการผลิตปากกาอาจมีต้นทุนที่ถูกลงก็ได้ ผมว่าไม่ได้มีคือไม่รู้ว่าที่บ้านใครใช้ป่ะครับ ที่ปากกาที่ไม่ได้ใช้หมึกใช้แสงหรือความร้อนคงไม่มีมั้ง คือถ้ามีมันก็คงเป็นนวัตกรรมเล็กๆอันนึง แต่ว่าไม่ถูกใช้ในระดับแมสนะครับ แต่เพนมีเหมือนกันนะเรื่องเปื้อนหมึกแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ปากกาแล้วด้วยซ้ำน้อยครั้งที่จะใช้ แต่ก่อนนะเป็นครับ แล้วผมมาเป็นคนที่แบบ จะเรียกว่าไม่ค่อยระมัดระวัง เวลาใส่ปากกาในเสื้อเนี่ยเสื้อเปื้อนหมึกประจำเลย คือปากกาบางทีปอกมันหลุดอะไรบ้างอย่างเงี้ย แล้วมันก็แบบไปโดนเสื้อแล้วเสื้อมันก็แบบปากกาผมชอบใช้พวกหมึกซึมอะนะ มันก็จะแบบเปื้อนเสื้ออะไรเงี้ย มาต่อเลยไหนๆเปื้อนเสื้อแล้ว อันที่ 5 ที่เขาคิดว่ากำลังจะฮิต ในอนาคตตั้งแต่เมื่อ 50 ปีที่แล้วนะครับ วิธีลบหมึกแบบใหม่นะครับ เขาก็บอกว่า จะมาคืออย่างที่บอกนะครับ มันมีหมึก ที่มันติดนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเนี่ย เขาบอกว่าต่อไปอ่ะจะไม่มีวิธีการในการแบบจัดการลบไอ้หมึก จริงๆเขาพูดถึงเครื่องพิมพ์ดีดซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีต่อไปแล้ว มันก็ไม่ต้องลบหมึกอะไรเรียบร้อยนะ คือเขาบอกว่า มันมีแบบแสงเลเซอร์นะพิมพ์ดีดบนกระดาษด้วยแสงเลเซอร์นะครับ แสงนั้นจะเผาหมึกบนกระดาษไปจนหมด ไม่มีสิ่งใด หลงเหลืออยู่นะครับ คือเขาใช้ผมก็ไม่รู้เขาใช้ยังไงนะเขาบอกว่ามีการศึกษานะเมื่อ 50 ปีที่แล้วนะครับ ลบตัวอักษรจากเครื่องพิมพ์ดีด ใช้แสงเลเซอร์ยิงไปอะแล้วมันทำให้แบบมันอาจจะระเหยก็ได้นะ เพราะว่าหมึกมันคล้ายๆเป็นของเหลวอะพอแสงเลเซอร์ไปปุ๊บมันก็แบบวุบเลยนะครับ ก็ เนื่องจากปัจจุบันมัน ต้นทุนในการพิมพ์มันคงถูกมากด้วยนะครับ แล้วก็ความผิดพลาดมันก็น้อยลงตั้งแต่ก่อนเนี่ย อันนี้ผมเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ส่วนตัวนะ ผมทันเครื่องพิมพ์ดีดครับ ผมเรียนตอนม.ปลายเนี่ยผมเรียนพิมพ์ดีดด้วยนะ เพราะฉะนั้นที่บ้านก็มีเครื่องพิมพ์ดีดนะครับ ทัน แล้วพิมพ์ดีดเนี่ยถ้าหน้าหนึ่งเนี่ยนะถ้าพิมพ์ผิดไป เจาะตัว 2 ตัวบางทีต้องพิมพ์ใหม่เลยแหละคือมันลบลำบากนะครับ ลบในเครื่องพิมพ์ดีดลบลำบากนะ ไม่แน่ใจตอนนั้นใช้วิธีอะไรลบอะแต่ว่า จำไม่ได้แล้ว แต่จำได้ว่าไม่งั้นต้องพิมพ์ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็น pain แต่เดี๋ยวนี้ pain พวกนั้นมันไม่มีละ ก็เราพิมพ์ใน Word ใช่ไหมถ้าผิดก็ลบใน Word ถ้าพิมพ์ออกมาแล้วมันผิดก็มาลบใน Word แล้วก็พิมพ์ใหม่ มันก็เลยไม่มีเหตุผลใดๆมั้งครับ ที่จะต้อง ทำเลเซอร์มายิงกระดาษเพื่อจะลบอ่ะ นะครับ เราไม่ได้ลบกันแล้วอะนะครับ อันที่ 6 ครับเขาบอกเครื่องดื่มใหม่ที่คล้ายเบียร์นะ คือเขาบอกว่าเบียร์เนี่ยมันเป็นที่นิยมตั้งแต่ในอดีตอยู่แล้ว แต่เขาบอกว่าในอนาคตมันจะต้องมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ที่ รสชาติไม่เหมือนเบียร์เขาบอกว่าขนาดเบียร์มันยังแบบ จะเรียกว่าอะไรนะฮิตขนาดนั้นก็น่าจะมีแอลกอฮอล์ประเภทอื่นที่ไม่ใช่เบียร์ เนื่องจากตัวผมเองก็ไม่ได้เป็นคนทานแอลกอฮอล์เลยนะครับเบียร์เบอร์อะไรก็ไม่ทานเพราะนั้นเนี่ยคอมเมนต์ได้ยากว่ามันมีพัฒนาการไปมากน้อยแค่ไหนแต่เดาเอา ว่ารสชาติของเบียร์ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงไปมากนักนะต้องถามคนดื่มเบียร์นะครับว่า เมื่อ 50 ปีที่แล้วต้องคนดื่มเบียร์แล้วอายุเยอะๆนิดนึงด้วย ว่าเบียร์มันเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่เท่าที่เห็นยังไม่มีเอาแบบวงการน้ำอัดลมเนี่ยอันนี้ผมดื่มตั้งแต่เด็ก ถึงแม้ตอนระยะหลังๆก็ไม่ค่อยได้ดื่มแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นนะจะเห็นก็มีแค่ไอ้พวก sugar free อ่ะ ไอ้พวก diet ที่มันโผล่ขึ้นมามีแค่นั้นนะนอกนั้นเนี่ยโค้กเป๊ปซี่ที่แบบดื่มกันมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะ มาอีกหนึ่งอันนะครับ สิ่งทดแทนขวดแก้วครับเขาคิดว่าคือเขาก็พูดถึงว่าแก้วมันก็ถูกใช้แต่ว่ามันก็มีปัญหาหลายๆอย่างเรื่องขยะเขาก็คิดว่ามันจะมีวัสดุที่คล้ายแก้วแต่ไม่ใช่แก้วนะครับมาทดแทน อันนี้ก็อีกเช่นกันนะผมก็ไม่ได้อยู่ในวงการแก้วนะว่าตอนนี้แก้วมันมีอะไรมาทดแทนแต่เท่าที่เห็นเนี่ยก็ขวดแก้วเราก็ยังใช้กันอยู่ตามปกตินี่แหละ แต่ว่ามันก็คงมีอะไรมาทดแทนอาจจะเป็นพลาสติกอะไรพวกนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ไม่มันไม่ได้มีแบบว้าวแบบ โอ้โหไม่ได้ใช้มันไม่เหมือนฟิล์มถ่ายรูปแล้วตอนนี้กลายเป็นกล้องดิจิตอลอ่ะมันไม่ได้มาทรงนั้นนะครับ อันที่แปะนี่น่าสนใจครับเผื่อใครไปคิดเป็นผู้ประกอบการวันหยุดนะวิธีกำจัดหนวดแบบใหม่ เขาบอกแต่ก่อนเนี่ยมันก็แบบ Gillette เนี่ยเขาพูดชื่อแบรนด์เลยนะครับ เขาก็มีพวกแบบ จะเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่โกนหนวดอยู่แล้วใช่ไหมก็เป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายก็จะโกนหนวดกันนะครับ เขาก็เลยคิดบอกว่าต่อไปมันน่าจะมีสารกำจัดขนของผู้ชายนะครับคือทาไปปุ๊บหนวดหลุดหมดเลยนะครับ ก็เขาบอกว่ามันมีใช้กับเหมือนกับผมหัวล้านแล้วไปใส่สารเคมีแล้วก็ มีขึ้นน่ะแต่อันนี้มันทำตรงกันข้ามอ่ะนะครับที่แบบ ทาแล้วหนวดผู้ชายหายไปอะไรเงี้ย ถ้าจะมีปัจจุบันก็อาจจะเป็นไปได้นะแต่ว่าเราไม่ได้ทำแบบนั้นกันส่วนใหญ่แน่นอนผมคิดว่าผู้ชายส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ยังโกนหนวดกันอยู่นะครับก็ยังไม่ได้ใช้ครีมเคิร์มอะไรที่แบบ ไม่ต้องใช้มีดอ่ะคือไอ้พวกแบบ after shave เนี่ยมันคือทำให้มันโกนง่ายเท่านั้นเองนะครับมันไม่ได้ทำให้แบบหนวดมันหายไปเนาะนะครับยังไม่มีนะเผื่อใครจะลองคิดดูก็ได้นะว่ามันจะมีวิธีการทำแบบนั้นหรือเปล่า อันนี้น่าสนใจมากนะคือข้อ9นะอันที่9เขาบอกเครื่องสร้างภาพความสวย นะครับ เขาบอกว่า ไอ้เครื่องสร้างภาพความสวยเนี่ย เราเอาแบบ สมมุติเราชอบหน้าตาดาราคนนี้แต่งหน้าหล่อสวยมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็เอาไอ้ตรงเนี้ย เข้ามาช่วยแต่งหน้าเรามันเหมือนแบบ จะเรียกว่า เป็นเครื่องแต่งหน้าอัตโนมัติแบบนั้นก็ได้นะ คือแต่เราต้องไปเลือกหน้าดาราหรือหน้าใครก็ได้ที่เราชอบอะ่ะเจ้าของใบหน้านั้นนะควบคุมการแต่งหน้าและจัดทรงผมของภาพที่เห็น นะครับ ผมเห็นแวบๆมีสตาร์ทอัพประมาณนี้เกิดขึ้นนะไม่ได้ศึกษาแต่ว่ามีสตาร์ทอัพแต่ก็ยังไม่ได้เป็น mass อันนี้ต้องยอมรับผมก็ยังเห็นผู้หญิงเห็นก็ยังแต่งหน้ากันเองอยู่ยังไม่ได้แบบว่า โอ้ใส่หน้ากากปุ๊บออกมาสวยเลยอะไรเงี้ยแต่ผมเข้าใจว่าอาจจะมีเทคโนโลยีไปได้แต่ยังไม่ mass นะครับ กำลังจะพูดต่อเรื่องนี้นะครับว่าถึงแม้ว่าเทคโนโลยีนี้มันไม่ mass นะแต่เดี๋ยวนี้รูปของเราอะสวยได้จากแอปครับมันเป็นแต่งหน้าอีกแบบหนึ่งคือไม่ใช่มาแต่งที่ผิวหน้าเราแต่ไปแต่งที่รูปแทนอันนี้ฮิตมากอันนี้ผมว่า mass แน่นอนที่เราลง Instagram กันทำวิงวิงอะไรแบบแต่งหน้าแบบนั้นน่ะ จริงๆเราไม่ต้องไปจ่ายค่าเครื่องสำอางเลยใช่ป่ะเราก็มีรูปสวยๆโชว์คนอื่นได้จากแอปนั่นเองนะครับใครอยากหน้าขาวหน้าใสอะไรก็ทำได้หมดนะครับ อ่ะมาดูไอเดียอันถัดไปที่คนเมื่อ 50 ปีที่แล้วก็คิดว่ามันจะดังเนี่ย อันที่ 10 นะ เครื่องยนต์ขนาดเล็กที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เขาพูดถึงเครื่องยนต์ในรถมอเตอร์ไซค์ใน snowmobile อะไรเงี้ย ผมว่าอันนี้ใช่ แต่ว่าก็อย่างอีกอ่ะผมไม่ได้อยู่ใน field ของเครื่องยนต์ แต่ผมคิดว่าเครื่องยนต์ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องแรงแล้วก็เล็กกว่าเครื่องยนต์ในอดีตแน่ๆนะครับ แต่มากน้อยแค่ไหนเนี่ยไม่รู้ ผมก็นึกถึงรถเทสลาที่ก็ใช้เขาบอกว่าเครื่องมันเบามาก เพราะว่าองค์ประกอบมันน้อยกว่ารถที่มันใช้น้ำมันเยอะนะครับ อันนั้นก็อาจจะใช่ด้วยนะครับ มาถึงอันที่ 11 เฮลิคอปเตอร์ส่วนบุคคล เขาคิดว่าในอนาคตเนี่ยคนจะใช้เฮลิคอปเตอร์เป็นยานพาหนะมากขึ้นนะ แล้วมันก็คงมีคล้ายๆแท็กซี่เป็นเฮลิคอปเตอร์ ปัจจุบันอาจจะมีอยู่แต่ไม่ mass ผมจำได้ไหนๆพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะ คือถ้าใครดูหนังในอดีตประมาณยุค 80 90 เนี่ย เราจะพบว่ามันจะมีหนังบางประเภท A Back to the Future อย่างเงี้ย หรือว่าหนังประเภทอื่นๆเนี่ยนะ ที่เขากำลังแบบทายว่าในอนาคตหลังปี 2000 2010 2020 ซึ่งตอนนั้นผมจำได้เลยนะ รู้สึกว่า โอ้โห มันเป็นเวลาที่แบบยาวไกลมาก มันจะมีภาพว่ารถวิ่งกันบนท้องฟ้าเต็มไปหมดเลย ทุกเกือบทุกเรื่องเลย ที่เวลาเราพูดถึงภาพอนาคตนะแต่พอตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในยุคที่มันอยู่ในอนาคตเมื่อของหนังในอดีตเรายังไม่มีเลยนะไอ้รถบิน คือเขาบอกว่ามันมีได้แล้วล่ะแต่มันไม่ได้ใช้กันอะ เฮลิคอปเตอร์ส่วนบุคคลก็ไม่ mass เนาะเรากลับกลายออกมาเป็นพวก auto driving car มากกว่านะครับ ยังเป็นรถที่วิ่งอยู่ตามถนนนี่แหละ แต่ว่าอาจจะเริ่มฉลาดขึ้น เริ่มที่จะไม่ต้องมีคนขับ เทรนด์มันไปทางนั้นมากกว่า 12 ครับ เตารีดไอน้ำที่ไม่ต้องเติมน้ำเขาพูดไอน้ำด้วยนะ แต่ไม่มีน้ำ เขาบอกว่าอันนี้อาจจะเป็นเกมแบบเปลี่ยนแนวคิดของการรีดผ้าไปเลย ปัจจุบันเนื่องจากไม่ใช่คนรีดผ้าอีกนะครับ พูดยากอีก ก็ไม่ได้เห็นว่ามันมีประเด็นใดๆกับการไม่ได้เติมน้ำหรือเติมน้ำหรืออะไรเงี้ย ผมเอางี้ผมคอมเมนต์ไม่ได้ดีกว่านะครับ ว่ามันมีเตารีดคุณแม่บ้านหรือว่าท่านผู้ฟังที่รีดผ้ากับเตารีดไอน้ำอาจจะคอมเมนต์มาบอกผมได้นะ แต่ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่มันว้าวขนาดที่แบบ อย่างที่ผมบอกอะสเกลมันอาจจะมีการพัฒนาปรับปรุงไป แต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับฟิล์มที่มันหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ 13 ครับ ตัวเร่งพืชโตนะครับเขาบอกว่าต่อไปมันจะมีสารที่มันจะทำให้พืชโตเร็ว 3-4 เท่าเลย อันนี้ผมว่ามีนะ ถ้าใครเป็นเกษตรกรอาจจะทราบว่ามันก็คงมีสารเคมีพวกนี้พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ 3-4 เท่าเลยหรือไม่นี่ไม่แน่ใจ แต่มีแน่ๆ มีแน่ๆในการเร่งนะครับ แต่เร่งขนาดที่เขาบอกพูดเลยหรือเปล่า อาจจะยังไม่ถึงนะครับ เร่งได้ระดับหนึ่ง แต่เขาคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่แบบเป็นเทรนด์ 14 นี่ว้าวมากเขาบอกพื้นที่ไหลได้ นะคือเขาบอกว่าถ้าใครทำไอ้นี่ได้เนี่ยเป็นเศรษฐีที่อาจจะเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะ พื้นที่ไหลได้แปลว่ายังไงเขาบอกว่า ลองนึกภาพพื้นที่ที่เป็นคอนกรีต หรือเป็นปูนอย่างเงี้ยนะครับนะ วิธีการตามปกติเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเราจะปูกระเบื้องทั่วไปเนี่ยเราก็เทปูนใช่ไหม แล้วก็ปูกระเบื้องแต่ความฝันที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกว่า อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ คือคุณเทปูนแล้วคุณมีสารอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วคุณเทไปอ่ะแล้วไอ้สารที่เทไปเนี่ยมันกระจายครอบคลุมแล้วค่อยๆแข็งขึ้นแล้วสุดท้ายเนี่ยคุณเหมือนกับว่าคุณมีกระเบื้องปูแล้วเรียบร้อยอ่ะ นึกถึงภาพปูกระเบื้องแต่ไม่ต้องใช้คนปูแต่ใช้สารเนี่ยเทไปพรวดแล้วมันก็คล้ายๆเป็นปูกระเบื้องออกมาเลยอ่ะ อันนี้ผมว่ายังไม่มีถ้ามีคงมีคนใช้แล้วแหละนะครับเขาบอกว่าถ้าทำได้นะมันก็คือการก่อสร้างก็จะง่ายเราทำพื้นบ้านเนี่ยเรียบกริบเลยโดยการเทไอสารพวกนี้แล้วเดี๋ยวมันแข็งตัวเองนะครับ ก็เอามาฝากนะอาจจะหลายๆอันก็อาจจะยังไม่ได้ฮิตฮอตฮิตอะไรนะครับแต่กำลังจะบอกว่าคนเรามีความฝันแบบนี้นะครับบางอันก็เป็นจริงบางอันก็ไม่ได้คิดอย่างที่เราคิดเพราะนั้นเนี่ยที่เราจะคิดในอนาคตเนี่ย บางอย่างก็อาจจะเกิดได้จริงบางอย่างก็อาจจะไม่เกิด ผู้ประกอบการวันหยุดอาจจะยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นเนอะเราอาจจะไม่ต้องคิด Product ถึงขนาดที่จะแบบเปลี่ยนโลกอะไรต่างๆแต่ว่าบทเรียนเป็น Key Takeaway สำหรับตอนนี้ก็คือว่าแต่มันก็ไม่มีอะไรเสียหายแล้วเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำนะครับถ้าเราจะคิดอะไรที่มันแบบก้าวไปข้างหน้าอีก step หนึ่งอะ ไม่ต้องไปทำอะไรที่คนอื่นเขาทำแต่ว่าทำอะไรที่ยังไม่มีใครทำมากนักก็ได้นะครับอาจจะไม่ต้องเป็นคนแรกของโลกหรอกเพราะยิ่งเราทำอะไรใหม่ๆ เราทำอะไรที่มันตอบ เพน ความเจ็บปวดความหงุดหงิด ได้เร็วเนี่ยนะผมคิดว่าโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จก็จะสูงขึ้นนะครับลองดูเป็นไอเดียนะครับโอเคครับแล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.